สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่วงเวียนหอนาฬิกานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอ 2 ร้านที่ถ้าหากว่าคุณมาภูเก็ตแล้วคุณต้องมารับประทานให้ได้นะครับ โดยที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือวงเวียนหอนาฬิกาเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ขึ้นชื่อนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเลยก็ว่าได้นะครับ โดยหูย ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วเราไปหาอะไรที่มัน ร้อนแรงแล้วก็ทำให้อบอุ่นร่างกายกันทานกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หมาล่าหอนาฬิกานะครับ โดยที่ร้านนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับวงเวียนหอนาฬิกาเลยนะครับ อยู่ข้างๆร้านโบตัน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามโพทอง แล้วก็จะเป็นร้านข้างติดกันข้างๆเลยเป็นอลินดาก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ที่เพิ่งมาเปิดใหม่โดย เมนูของร้านนี้นะครับจะมีอยู่ 2 ประเภทนั่นกันด้วยกันนั่นก็คือเป็นหมาล่าแบบย่างนะครับ โดยที่มันคือหมาล่าย่างที่เอาวัตถุดิบเนี่ยไปย่างแล้วก็มาโรยหมาล่านะครับ และอย่างที่2นะครับก็คือนี่เลยเป็นซุปหม่าล่านะครับ โดยการที่เราเลือกวัตถุดิบมาแล้วก็ให้เขาไป ต้มให้นะครับ แล้วก็เป็นซุปหม่าล่านะครับ โดย สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เป็น signature ของร้านนี้เลยนะครับ ก็คือข้าวครับ มันก็คือการที่คุณซื้อวัตถุดิบพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เขาให้คุณเนี่ยตักข้าวฟรีไม่อั้นนะครับ สามารถกินข้าวได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นเมนูของหวานครับของหวานน่าสนใจมากเลยก็คือนี่ครับ หมั่นโถอบเนยนะครับ เป็นหมั่นโถที่เขาจะเอาไปอบนะครับ เพื่อให้หมั่นโถเนี่ยมันมีความกรอบ แล้วก็ยังมีความนุ่มอยู่ด้านในนะครับ โดยเมนูน้ำของเราวันนี้นั่นก็คือเป็นน้ำบลูฮาวายปั่นนะครับ โอ้ยน่ากินมากเลยนะครับ เพราะงั้นก็ขออนุญาตไปกินกันก่อนเลยกันครับผม ว้าว โอ้ยหลังจากกินเสร็จนะครับโอ้โหหม่าล่าเผ็ดสุดยอดมากครับ แต่ว่าก็อบอุ่นขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ว่า ยังเผ็ดอยู่เลยครับตอนนี้โอ้ผมว่าน่าจะได้เวลาแล้วครับ ไปที่ร้านต่อไปเลยดีกว่าครับ ร้านของหวานครับต่อไปนะครับ เป็นร้านที่ของหวานอร่อยมาก ไปเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านหวานละมุนนะครับเป็นร้านของหวานที่มีครบทุกอย่างเลยตั้งแต่เป็นของหวานโบราณนะครับของหวานไทยของหวานต่างชาติมีหมดนะครับโดยร้านนี้นะครับจะตั้งอยู่ข้างๆลานนวมินทร์นะครับเป็นลานกิจกรรมที่อยู่เยื้องๆกับ วงเวียนหอนาฬิกานะครับซึ่งวันนี้นะครับเมนูที่เราสั่งมามีเป็น เป่าปิ้ง เป็นเมนูของหวานรสนมนะครับซึ่ง หวานมากนะครับแล้วก็เป็นเมนูนี้เลยเป็นเฉาก๊วยนมสดนะครับแล้วก็เป็นเมนูอาหารไทยครับของหวานไทย บัวลอยครับบัวลอย นะครับแล้วก็เป็นอย่างสุดท้ายนะครับเป็นขนมปังปิ้งเนยแยมสตรอเบอรี่นะครับ โอเคครับผมว่าเราก็ เผ็ดกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมว่ามากินของหวานดับร้อนกันดีกว่าครับผมไปกินกันดีกว่าครับ โอเคนะครับโอ้โหกินไปวันนี้ อิ่มมากเลยนะครับทั้งสองร้านอร่อยมากๆเลยโดยเฉพาะร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เป็นเมนูของหวานที่ถ้ากินหลังจากกินของคาวเสร็จได้ต้อง ประทับใจกันทุกคนแน่นอนนะครับโอ้โหและในวันนี้นะ ผมได้กินไปขนาดนี้ผมก็อิ่มมากแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วเลยครับผมว่าโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับทั้งในคลิปที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ